เอ้ยเจ้านายเกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ มีอะไร พอดีว่า ศูนย์ลับแก๊งชุดดำของพวกเราเนี่ย โดนถล่มนะครับอ๋อช่วยมันโดนถล่มแล้ว โอ้เป็นไปได้ไง เป็นไปได้สิครับไอ้กองไงหนีไปเร็วแล้วแถมเจ้านายที่อยู่ที่นั่นน่ะก็ตุยอีกด้วยโอ้เงินนี้ฉันต้องไปจัดการแล้วสินะเฮ้ยเจ้านายไปคนเดียวไหวเหรอไหวสินายอยู่ด้านบนเฝ้านะโอเค โย โอ้ โอ้ ไอ้แกงที่นี่มันสวยนะใช่มันสวยมาก เอออะไรเหรอ ฮะ เฮ้ยคุณเป็นใครอ่ะฉันคือแก๊งชุดดำมึงอะ แกมันตุ๊กตืยไอ้ ไม่ ไอ้กองหลบดันฉันจะใช้อาวุธจัดการมัน อาวุธที่ฉันเพิ่งประดิษฐ์มาจัดการมันได้ไหม มันแค่มีนี่นะมีปอกผลไม้ฉันลืมหยิบมา เฮ้อเรียบร้อยแกตายด้วย งั้นฉันใช้มีดโปรดก็มาฆ่านายเนี่ย ปลาถึงเลย ให้กระจุยเลยไป โอ้ มันนี่ โอ้ เดี๋ยวแค่แก หนีไม่รอดหรอก โอ้ยใครเนี่ยโคตรเก่งเลย เก่งทางเรื่องการต่อสู้ กระดูกหักเลยโดนทีเดียว เกือบไหนแป๊บเกิดไป ไอ้นี่จ๊ะมีอะไรช่วยฉันจัดการหน่อยสิตัวนั้นอ่ะมันไข่โหไปแล้วน่ะ เอ๊ะ แกไม่จะใช้อาวุธอะไรแกก็จะไม่รอด นี่ นี่ แกไป อ๋อ จะไม่โดนเลยไป ถ้าฉันจัดการแกได้ฉันจะได้เงินเดือน200 บาทโอ้ ไม่โดน ไอ้ฉันช่วยหน่อยดิ
ไม่ทำไมต้องเป็นฉันเลยฉันสู้ไม่เป็นงั้นแกเอาวุธฉันเถอะ นี่ไงอาวุธที่ฉันประดิษฐ์เอง
ไอ้นี่แกนี่แก นี่ แกก็เป็นพวกเดียวกับไอ้กองใช่ไหมแกตาย ไอ้ มาเจอกันเลยจังเลยอ้า แกทำไร
แกตาย
ไอ้แก เอาอิดเหรอไม่กินอ้าโอ้ แกทำให้ฉันเป็นกลายเป็นเปรต แกตายแน่ ถีบแกให้เละเลย ฉันไม่ยอมแน่ เจ๊เนี่ยโอ้ยมือฉัน เออเลิกเปล่าเนี่ย
ก็นี่คือปืนทำให้คนเนี่ย เลิกไงล่ะ
ไม่กินเหลือครึ่งตัว อย่างนี้ไม่ได้การแล้ว แกจะคิดว่าแกได้กำจัดฉันได้เหรอเพราะฉันมีร่างสองไงล่ะ ทำไมเขานี่นะ ไอ้เขา มาหาเร็วมันเถอะมันตายแล้วใช่ไหม ใช่ไหมไอ้เขา ทำไมเขาเงียบอ่ะไอ้ตอบฉันบ้างโอ้ยไอ้นี่มันตัวปลอมเนี่ยมันตัวแฝงเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นแกเป็นตัวแฝงเหรอ
ก็ใช่ไงล่ะก็ฉันไงล่ะ
โอ๊ยเจ็บโอ๊ย ระเบิด ตายแน่
ไอ้กล่องเละเลย แกอย่าคิดนะว่าฉันจะตาย ไอ้นี่ปลอมตัวได้นี่นะ
ปลุกฉันทำไมเนี่ย ตายแล้ว
อ้าว ฮ่าแกนี่โง่จริงๆเลยนะ
ปืนนี่สามารถทำให้นายแตกกระจุยได้ ก็พูดอ่อนมีอะไร จัดการนั่นให้หน่อยทำไมอ่ะ มันฆ่าฉันมา10 รอบแล้ว มามันจะจัดการแกนะครับ โอ้ยทำฉันปิวเฉยเหรอ แกตาย เอ้ยโยมเจ็บนะ อ้า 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 เดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้น อ้าโอ้ย มากเกินไปแล้วอ้า ควบคุมสิ่งของเราข้าง อ้า อ้า แกอยู่ไหนอะพูดอ่อนโอ้ อ้าเอาโอ้ยแกนะแก แกนะแกแกเจอพลังฉันตายแน่ ตาย ตายแน่ ไป ไอ้ เอ้ย เอ้ยฉันแพ้ไฟนี่นะ หยุดแกนะ อ้า ไอ้แกหยุดได้แล้ว มันหยามเกินไปแล้วนะ อ้าโอ้ย แกใคร ฮะเป็นยังไงล่ะโดนไฟตัวเอง แก หยามเกินไปแล้วตาย โอ้ ฉันเพิ่งไปซื้อข้าวโพดเขามาเมื่อเช้าวันก่อนนะ แล้วแกจะทำเขาทำไม
เรื่องของฉัน
งั้น แกตาย
ก็มาดิ
เลิกแบบดิจิตอลแล้วก็สวนโอ้ เอาจริงดิฉันจะโหลดไปจิก เป็นไงอะไอ้สี
แกตายแน่ฉันเพิ่งไปซื้อข้าวโพดเขามาเมื่อ30 วันก่อนนะ
แกตาย โอ้ยเกิดอะไรขึ้น โอ้โหโอ้โอ้โหฉันเพิ่งมาซื้อ เดี๋ยวเดี๋ยว คอยเดี๋ยว ฮะ เดี๋ยวแกนะ อยากได้ของขวัญไหม ไม่เว้ยจะไม่อยากได้ของขวัญแกก็ตายซะ โอ้ แกคิดว่าเก่งมากเหรอฮะงั้นเจอท่าไม่ตายฉันเอวเรียกเอวตายเพราะเอวฉันเถอะฮะ ง่าจัดการ
จะจัดการจ้า โอ้ยโอ้ย โอ้ยเดี๋ยวมันจัดการเอวฉันเกือบหมดเลยนี่ โอ้ ทำไมเหลือแค่ต้นเดียวแล้ว ทำความสะอาดทำความสะอาดทำความสะอาด ทำความสะอาดทำความสะอาด ที่นี่จะได้โล่งๆแจ้งหน่อยทำความสะอาดทำความสะอาด ปกติแล้วนี่ ไอ้กงนี่มันต้องโดนจับไปแล้ว <laughs> จนจบก็ได้แล้ว สลบซะ ไม่ตายแน่ โอ้ มันนี่ มันดีกันได้ สลบไปพร้อมมันเลย ไม่ ไม่นะ เตยคน เก็บตัวพวกนี้ไปให้หมดดีกว่าไป ไป ไป ไปกันไปให้หมด
อย่าลืมติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับไม่งั้น เห็นมือผมไหม เข้าใจไหมครับติดตามตอนต่อไปด้วยเข้าใจไหมครับเห็นไหมเมื่อผมถือเลยโอเค